อ่ะมาสวัสดีครับผมเฮียตี๋จัดให้นะจากร้าน ที เอช Big Bike นะครับวันนี้ขออนุญาตรีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันอ่ะคุณไม่ได้ไม่ต้องมาโดนดีแล้ว
ไม่ต้องมาดีแล้วนะ
รีบ
เอาเอาเลยครับผม
แม่จะไปเบิ้ลบึนบันบึนบันแข่งกับเขาเดี๋ยวโดนส้นตีนเอาให้ อ่ะ นี่เด็กวันแล้ววันเล่านี่เขาเจ้าถิ่นนะผมบอกให้นะเจ้าถิ่น
เจ้าถิ่นเลยเหรอ เอาไอไอตัวนี้ไม่ใช่เจ้าถิ่นนะเนี่ย
อันนั้นหมา หมาก็อยู่ส่วนหมาคนก็อยู่ส่วนคน นะที่อยู่ข้างหน้าผมนี้นะ Honda CB หกห้าศูนย์ เอฟ ปี สองพันสิบหก โครงแดงตัว limited ยอดนิยม เฮ้ยล้อแม่งสวยเว้ยคันนี้
สวยคันนี้สวยเลย
นะสภาพแม่งโคตรนางฟ้า
ครับผม
นะมาพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งที่เห็นได้เลยก็คือสายสิญจน์อาจารย์โกย
ใช่
<laughs> อ่ะ มือเบรกมือคลัตช์ ล้อทอง
ครับ
นะยางพอได้กาดหม้อน้ำมีคอท่อใสๆปลาย slip-on Akrapovic
ใช่
นะล็อตโซ่สามไฟท้ายแต่งมัดแตง
ท้ายสั้นไม่ต้องพับ เพราะมันไม่ไม่มีพับ
ไม่มีไม่มีโซ่สเตอร์ขาวใส เครื่องกริป
กิฟครับกิฟคันนี้กิฟจริงๆ
กริป นะ โอ้ถังถึงกริปไม่มีตรงที่จะให้ ตำหนิ
อ่า
นะ ไม่ หมื่นแปด
หมื่นแปดครับผม
ฟังเสียงเลย โอ้โหเสียงก็นุ่ม
สไตล์สี่สูบอะ
พอ ราคาโจร
โจรอีกแล้ว
โจร หนึ่งแสน ห้าหมื่นห้าพันบาท
หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาท
หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นสนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์
ศูนย์หกสองแปดสามห้าสองเจ็ดสี่สอง
ไป
ไปแล้ว
แบบว่า ออกฉากแบบกระเหว่าอ่ะ
กาว้าวกาว้าวกาว้าว